อีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่ทำได้มากกว่าการใช้นั่ง เพราะข้างใต้โซฟานั้นสามารถเก็บของต่างๆได้มากมาย อีกทั้งยังปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะใช้เป็นเตียงเสริม หรือเก้าอี้นั่งอ่านหนังสือก็จัดวางได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีหลากหลายสีให้เลือก ซึ่งแต่ละโทนนั้นก็สามารถตกแต่งเข้ากับห้องได้ทุกรูปแบบ ถือว่าเป็นรุ่นสารพัดประโยชน์คุณภาพดีสมราคา และเปลี่ยนสไตล์การใช้งานตามใจชอบได้จริงๆค่ะ โซฟาขนาดกระทัดรัดที่จะทำให้คุณได้ผ่อนคลายกับความนุ่มของเบาะซึ่งรับสรีระร่างกายได้ดี อีกทั้งยังมีที่พักแขนต่ำซึ่งสามารถใช้หนุนแทนหมอนเวลาเอนตัวนอนได้ จุดเด่นได้แก่ตัวสินค้าหุ้มด้วยผ้าเคลือบบุมสตอตที่ให้สัมผัสและภาพลักษณ์เหมือนกับหนังแท้จึงทำให้มีความหรูหราและมันวาวสวยงาม นอกจากนี้ยังใช้แบบแยกชิ้นส่วนและเพิ่มลดขนาดได้ตามความต้องการ ทั้งดีไซน์สวยงามและใช้งานได้สะดวกสบายเช่นนี้มีติดบ้านไว้สักตัวก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ โซฟาสองที่นั่งขนาดกระทัดรัดจัดวางง่ายเหมาะกับห้องทุกขนาดและการตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ อีกทั้งยังดูแลรักษาทำความสะอาดได้สะดวก เนื่องจากตัวผ้าหุ้มถอดซักได้จุดเด่นอีกข้อของรุ่นนี้คือมีเบาะนั่งแสนสบายเพราะบุด้วยแผ่นใยโพลีเอสเตอร์และโฟมโพลียูรีเทนที่มีความยืดหยุ่น เสริมให้มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นเป็นพิเศษ ใครที่กำลังมองหาโซฟาที่ใช้งานง่ายและราคาเอื้อมถึงได้ สำหรับอยู่คนเดียวหรือสองคนรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกหนึ่งตัวจากรุ่น LANDSKRONA ที่ให้ความหรูหราและผิวสัมผัสนุ่มสบายเป็นพิเศษ เพราะใช้วัสดุทำจากหนังเกรนที่หนาถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร และใช้โฟมโพลียูรีเทนผสมโพลีเอสเตอร์ที่ให้ความยืดหยุ่นสูงในการบุเบาะที่นั่ง อีกทั้งมีผ้าเคลือบบุผิวด้านนอก จึงทำให้สัมผัสและรูปลักษณ์ที่เหมือนกับโซฟาหนังแท้จริงแท้จริง ด้วยการผสมผสานนี้เองจึงทำให้ได้สินค้าคุณภาพดีและสวยงามในราคาต่ำลงมา สำหรับคนที่ชื่นชอบวัสดุหนังลองหันมาพิจารณาตัวนี้ก็จะช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ อันดับนี้เราขอเอาใจบ้านที่มีพื้นที่และงบจำกัดกันบ้าง ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูใหญ่เทอะทะไปหน่อย แต่จริงๆแล้วมีขนาดกระทัดรัดสามารถใช้วางในบริเวณต่างๆได้ลงตัวโดยไม่เกะกะ อีกทั้งยังมีการออกแบบที่เรียบง่าย ดูโมเดิร์นจึงสามารถ mix and match กับห้องได้หลายสไตล์ นอกจากนี้ผ้าหุ้มตัวโซฟาทำจากผ้าทอแบบใช้กระบวนการฉีดสีเข้าเส้นได้ จึงช่วยให้สีมีความสดและอยู่ทนนานกว่าการย้อมแบบปกติอีกด้วย ราคาย่อมเยาและใช้งานง่ายเช่นนี้ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ เป็นอีกรุ่นที่สามารถลดหรือขยายขนาดของโซฟาให้เหมาะกับจำนวนผู้ใช้และตรงกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานได้ ทั้งยังปรับความลึกและความสูงได้ด้วยการเปลี่ยนระดับของพนักพิงหลังด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเบาะรองนั่งและที่รองแขนสุดนุ่มแสนสบาย ที่สามารถถอดผ้าหุ้มเพื่อซักทำความสะอาดคราบสกปรกต่างๆได้ง่ายด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวกสบาย และดูแลรักษาได้ง่ายเช่นนี้จึงเหมาะสำหรับใช้งานในบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่ได้ดีทีเดียวค่ะ รุ่น S T O C K H O L M ที่มาพร้อมกับความเรียบง่ายแต่หรูหราเนื่องจากคลุมผ้าด้วยกำมะหยี่จึงให้สัมผัสที่นุ่มสบายช่วยสร้างบรรยากาศห้องให้ดูสบายตาและสวยงามยิ่งขึ้นนอกจากดีไซน์จะโดดเด่นแล้วเรื่องวัสดุในการผลิตก็ดีเยี่ยมไม่แพ้กันเพราะเบาะนั่งมีความยืดหยุ่นสูงคืนรูปทรงได้ดีที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมทั้งตัวโซฟาและหมอนอิงขนาดเล็กใหญ่ถึงสิบใบมานอนหนุนอีกด้วยแม้ราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าใครเน้นความคุ้มค่าและความหรูหรารุ่นนี้ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหาเบาะนั่งขนาดใหญ่และนุ่มรวมไปถึงพนักพิงที่รองแผ่นหลังได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วก็เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะเพราะไม่ว่าจะนั่งหรือนอนก็สบายพร้อมที่เท้าแขนที่มีไม่สูงมากจึงใช้นอนหนุนแทนหมอนได้อย่างสบายสบายตัวเบาะนั่งมีการบุเมมโมรี่โฟมซึ่งรับกับสรีระของร่างกาย คืนรูปได้ดีและช่วยยืดอายุการใช้งานนอกจากนี้ยังมีหลายสีให้เลือกทั้งโทนเรียบๆและสดใสชอบสีไหนก็ซื้อไปแต่งบ้านได้ตามใจชอบเลย สำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัดคงต้องถูกใจรุ่นนี้อย่างแน่นอนเพราะนอกจากราคาจะเป็นมิตรแล้วยังเป็นสินค้าที่มีคุณภาพผลิตจากโครงเหล็กอย่างดีที่มีความแข็งแรงเสริมด้วยผ้าหุ้มโพลีเอสเตอร์ที่ใช้เส้นใยแบบโดบไดจึงมีความทนทานสีสันอยู่ได้นาน อีกทั้งยังถอดทำความสะอาดได้ง่ายเสริมด้วยการบุนวมเพิ่มความนุ่มนั่งสบาย นอกจากนี้ยังมีขนาดที่กระทัดรัดสามารถจัดให้เข้ากับบริเวณต่างๆได้ง่าย เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่จำกัดเป็นอย่างยิ่ง ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะเรามาเริ่มอันดับที่สิบกันด้วยรุ่น LANDSKRONA ที่มั่นใจได้ว่านั่งสบายและไม่ทำให้เมื่อยตัวเนื่องจากเบาะนั่งได้บุวัสดุโฟมโพลียูรีเทนซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงเสริมด้วยแผ่นใยโพลีเอสเตอร์จึงให้สัมผัสนุ่มสบายเป็นพิเศษสินค้ามีทั้งหมดสองสีให้เลือกซื้ออีกทั้งเรายังสามารถเลือกวัสดุขาเก้าอี้ได้ว่าจะเป็นไม้หรือโลหะได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานในห้องได้ทุกสไตล์เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด